ปล่อยกบกันค่ะเพื่อนๆนะคะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันดีเนาะวันที่ 9 เดือน 9 นะคะ กันยายนนะคะ 2564 นะเป็นวันดีนะคะ ก็อวยพรให้ทุกๆท่านทุกคนเลยนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญมั่งคั่งร่ำรวยสมบูรณ์พูนสุขนะคะ ไม่ว่าจะคิดจะหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาทุกประการเลยนะคะ ในสภาวะอย่างนี้นะคะเรารู้นะคะว่าหลายๆ คนกำลังเครียดนะคะกับสภาวะอย่างนี้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็ยังต้องดิ้นรนนะคะ ต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของเราอยู่ดีนะคะ ถ้าเรามัวแต่นั่งเครียดนะคะ ไม่คิดจะทำมาหากินก็ยิ่งซ้ำเติมเราไปใหญ่นะคะ ทางที่ดีนะคะเรานะคะ หาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เข้าไปเรียนรู้นะคะ ศึกษาในบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่รู้หรือว่าเราอยากจะทำนะคะ ก็เรียนรู้ในทุกๆที่หลาย ๆ ที่นะคะ มีที่ให้เราเรียนรู้เยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย